นี่เราไปไหนกันครับบอก
วัดอะไรอ่ะวัดห้วยดินดำเหรอแม่
คลองดินด
วัดคลองดินด
วันนี้เราจะไป ไหว้พระวัดคลองดินดำกันค่ะ
ำเราค่อยนั่งหนูซะก่อน
อร่อย ถ่ายรูป อร่อยไหมคะ ได้อะไรกิน
ข้าวหลามทานชีวิตตอนเช้า
อ่ากินมันจะแซ่บแท้
ไม่ใช่จะหิว คิดว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรกิน
เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ วัดคลองดินดำค่ะ
มามา รถคันแดง เราไปไหว้ตะไคร่กันดีกว่า
ไป คันอย่างใหญ่เลย
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาไอ้ไข่นะคะ แต่ว่าเราก็ จะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน แล้วก็มาไหว้พระกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้เราก็มาขอพรกันนะคะ ก็ตามกำลังศรัทธาค่ะ ส่วนน้องปอนะคะ วันนี้มาแก้บนค่ะ
เมืองนครมาว นวายใคร สวาย ช่วยที่ใครเออใครเออช่วย
รถที่เราเห็นกันเยอะๆนี้คือเขาเอามาแก้บนกันนะคะ แล้วก็จะมีชุดไอ้ไข่ด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มาขอพรไอ้ไข่เราได้ตามคำขอนะคะ อย่าลืมมาแก้บนกันด้วยนะคะ
ถ่ายรูปได้
สำหรับวันนี้น้องปอของเรามาแก้บนค่ะ น้องปอก็จะมาจุดประทัดนะคะ ที่เห็นนี่คือทั้งหมด ห้าร้อย ดอกนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราอ่ะจะแก้บนกี่ดอกนะคะ ตามกำลังเราเลยค่ะ ถ้าถูกหวยเยอะๆก็แนะนำให้จุดเยอะไปเลยนะคะ จะได้เฮงๆค่ะ ตกใจหมดเลขอะไรคะ ขอดูหน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ งวดต่อไปของเรา เฮงเฮง
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆวัดนะคะ เราก็จะให้ดูบริเวณรอบวัด ที่นี่นะคะ ก็เป็นลานกว้างค่ะ มีศาลาแล้วก็มีหอระฆังนะคะ ที่นี่คนไม่ค่อยเยอะค่ะ
ทำบุญเสร็จแล้วไหว้พระเสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ที่ไหนต่อ
นี่ นี่นะ ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้แล้วให้เจเจถ่าย เอาหนูไปถ่ายเอาเฉยๆก็ได้ ก็จะถ่ายหนูต้องยืนอย่างนี้แหละเออ
เอาเหรอ อืมก็หนูถ่ายส่งให้ไม่ได้เหรอ
ได้
เออดูชัดไหมอืม อืม
ปกติแล้วให้เจเจถ่ายจับ
ก่อนเราจะกลับกันนะคะ ก็ขอสักสองตัวสามตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวลืมค่ะถ่ายไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมทุ่งทานตะวันใช่ไหม ที่ไร่มณีสอน ตามมา แดดก็จะร้อนๆนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทุ่งทานตะวันเห็นไหมคะ เหลืองอร่าม ร้อนหน่อยนะ ทานตะวัน ดอกทานตะวันกับหน้าเราอันไหนใหญ่กว่ากันหน้าเรา <laughs> อยู่กันที่ไร่มณีสอนนะคะ ก็วันนี้ก็บรรยากาศ แดดก็ร้อนๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายโมงครึ่งเนาะ ไร่มณีสอน คนเยอะอยู่นะคะ ค่าเข้าสี่สิบบาท ใครสนใจมาถ่ายรูปได้นะ ทานตะวัน ทรงผมก็กลมๆ ทานตะวันก็กลมๆ เข้ากันดีดี เดี๋ยวพามาชมรอบๆค่ะ ตามมาเลย เราค้นพบดอกที่หน้าใหญ่กว่าเราแล้ว ดูสิประชันกันหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ใหญ่จริงๆ กลมจริงๆ ก็หน้าเรานี่แหละค่ะ
วันนี้ลมก็จะแรงนิดนึงนะคะ โดยรวมแล้ววันนี้คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ แลดู รู้สึกผิดค่ะคุณแม่กับคุณพี่กับคุณน้องนั่งรอเรา
มานั่งกันทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
สองคนเลย นั่งรอ
นั่งรอเรานี่เอง แม่มาถ่ายรูปให้หน่อยดิ
หวานเค็มจืดเออวันนั้นซื้อไปสามรสเนี่ยหวานเค็มจืดเลย
ซื้ออะไรกัน
เอาเค็มทานตะวันไงเค็ม
เมื่อกี้ที่รักอยู่กันมึง
เอาเค็มหมดเลยนะนี่ไง ทำไม่ได้ เค็มกับจืดเหรอ ยัง เค็มจืดเนาะโอเค
ชิมก่อนได้นะคะ
อันนี้ใส่ใส่ให้พี่ก่อนสองนี่เนาะ
นี่แม่ค้าคนใหม่
ขายยังไงอ่ะ
สามห่อร้อยเจ็ดห่อสองร้อยค่ะ
อะไรนะ
สามห่อร้อยเจ็ดห่อสองร้อยอาทิม อันนี้เค็ม
ตรงนี้ชิมฟรีได้นะคะ
โอ้ยเนาะอยู่ตรงนี้กันไม่ได้เลย ไหน เจไปดูหมูแคะที่ลูกน่ะ
นะแม่
เจน่ะขวามืออ่ะ
หมูน้อย
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกแล้วก็ของฝากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นดอกทานตะวันนะคะ
ของป้า
ไฮไลท์เลยค่ะ เขาอยากได้ยางมัดผมดอกทานตะวันน่ะ มีแต่สวยๆ แต่ว่าผมเขาสั้น มัดก็ได้ อยากได้อะฮะ ร้องไห้แป๊บ
ซื้อเลยค่ะ
คือ เอาไว้ติดตอนปีใหม่อ่ะแบบอย่างเงี้ย
ปีใหม่อะไรเนี่ย
อะไรวะ
เออหนักคนละอันใช่
น่ารัก
สีชมพูดีกว่าหวาน สีนี้เนาะสีชมพู
โอเค
โอเคเนาะจ่ายตังค่ะ
จ่ายตังค่ะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ อืม
พี่จิ๊บคะสนใจยางมัดผมไหมคะ
กินไอติมด้วยแหละ ไหนของพี่จิ๊บ สีแดงใช่ไหม
สีแดงสีแดง
อ
ส้มี
กินไม่ได้ไหมใส่แมสอยู่อะ
เอาเลย เอาออกแป๊บนึง
เดี๋ยวรอขึ้นรถ
อืม
ฮะละลายพอดี
อยู่ห่างๆก็หากินเนี่ย
มาเลยทานตะวันจ้าคั่วใหม่ๆเลยจ้า ไข่ อะไรที่เป็นไข่ โอ้ดอก
นี่นี่บางบัง เดี๋ยวตั้งแดดแล้วก็กิน แล้วก็ปิดแล้วเอา อืมเลย ถ่ายแล้วก็ปิดแล้วหมดเลย
โอ้โหทรงผม ไม่ได้เลย รับเลยครับ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยปอ แล้วเจอกันใหม่ครับผม
บ๊ายบาย
เจ๊ถ่ายแม่แม่เจ้าจะไปยืนบนนั้นไปยืนเดี๋ยวให้
โอเคบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ